ถ้าอดีตชาติของคุณคือทหารนักรบที่เต็มไปด้วยบาปเลือดล่ะ แม่ทัพกุ้งพบพระธุดงค์ลึกลับกลางป่าและได้ยินคำทำนายที่เปลี่ยนทั้งชีวิต เสียงกลองศึกผ้าศพนับพันและเงาดำที่ตามหลอกหลอน ความจริงนี้จะทำให้คุณขนลุกไปทั้งร่าง แม่ทัพกุ้งเดินลุยผ่านป่าทึบในยามเช้า สายหมอกขาวโอบล้อมทั่วหุบเขา เสียงนกป่าแว่วสะท้อนในอากาศเงียบงัน กลิ่นชื้นของดินเปียกแทรกเข้ามาในลมหายใจ เขาหยุดยืนเมื่อเห็นร่างหนึ่งใต้ต้นไทรใหญ่ พระธุดงค์ในผ้ากาสาวพัสเก่าซีดๆแววตาท่านนิ่งลึกจับจ้องมาที่แม่ทัพกุ้ง หัวใจเขาเต้นแรงราวกับถูกมองทะลุทุกความลับ เสียงท่านดังชัดเย็นแต่ก้องกังวาน เจ้าคือทหารผู้เคยสาบานใต้ธงรบเมื่อพันปีก่อน แม่ทัพกุ้งขนลุกซู่ทั้งร่าง ความหนาวเย็นไหลบ่าตามแนวสันหลัง ลมแรงพัดใบไม้กราวร่วงกระหน่ำ บรรยากาศรอบกายพลันเปลี่ยน เสียงสัตว์ป่าหายไปในพริบตา เหลือเพียงเสียงลมหายใจหนักของเขาเอง แม่ทัพกุ้งก้าวถอยหลังดวงตาเบิกกว้าง แต่พระธุดงค์กลับยกมือขึ้นช้าๆ ริมฝีปากขยับราวกับเอ่ยถึงอดีตที่เขาไม่เคยรู้ ภาพเงาทหารโบราณในชุดเกราะโผล่วาบขึ้นตรงหน้า แม่ทัพกุ้งรู้สึกเจ็บแน่นกลางอก เสมือนหอกแหลมปักทะลุเข้ามา เสียงโลหะกระทบกันดังสะท้อนจากความว่างเปล่า เขามองเห็นเลือดหยดลงบนพื้นดินชื้นใต้อุ้งเท้า เสียงหัวเราะแผ่วเบาดังจากรอบทิศ ไม่รู้ว่าเป็นเสียงใครหรือมาจากไหน ร่างพระธุดงค์นิ่งไม่ไหวติง แต่สายตายังคงตรึงเขาไว้ไม่ให้หลุดหนี แม่ทัพกุ้งกัดฟันแน่น เขาพยายามข่มความกลัวแต่ขาเริ่มสั่นไหว เหงื่อเย็นๆไหลซึมออกมาจากขมับ แม้ยืนท่ามกลางอากาศหนาวจัดแต่ร่างกายกลับร้อนวูบวาบ พระธุดงค์ก้าวมาข้างหน้าเพียงก้าวเดียว เสียงฝีเท้ากระทบพื้นชื้นดังก้องเกินจริง ดวงตาท่านลุกวาวเหมือนเปลวไฟในถ้ำมืด เจ้าหนีไม่ได้เพราะวิญญาณเจ้าผูกพันกับสงครามนั้น แม่ทัพกุ้งสะดุ้งสุดตัว ภาพแสงสีแดงฉานแวบผ่านสายตา เขาเห็นทุ่งรบกว้างใหญ่ เสียงกลองศึกดังระรัวจนพื้นสั่นสะเทือน เขาเห็นตนเองในร่างทหารโบราณ ถือดาบยาวเปื้อนเลือด วิ่งตะโกนกลางสมรภูมิที่เต็มไปด้วยซากศพ ควันไฟลอยคลุ้งจนมองแทบไม่เห็นท้องฟ้า กลิ่นเลือดคละคลุ้งชัดเจนราวกับจริง ความเจ็บปวดแล่นปราดเข้ามาในแขนขา เสียงเพื่อนร่วมรบร้องโหยหวนรอบทิศ เขาหายใจถี่รัวจนแทบขาดใจ ในพริบตาภาพทุกอย่างก็สลาย เหลือเพียงพระธุดงค์ยืนอยู่ตรงหน้า แววตาท่านนิ่งสงบแต่กลับเต็มไปด้วยแรงกดดัน ราวกับกำลังบีบคั้นให้แม่ทัพกุ้งยอมรับสิ่งที่เห็น เลือดเจ้าที่หลั่งในวันนั้นยังตามหลอกเจ้า เสียงท่านเอ่ยก้องสะท้อนในโสตประสาท ทุกก้าวที่เจ้าจะเดินในชีวิตนี้คือเส้นทางที่เจ้าสร้างไว้แล้ว แม่ทัพกุ้งหายใจติดขัดร่างกายชาไปทั้งตัว เขามองไปรอบด้านป่าที่เคยเงียบกลับมืดทึบ ต้นไม้โยกไหวเหมือนมีเงาดำแฝงอยู่ เสียงกิ่งไม้หักดังแผลบเหมือนมีใครเดินวนรอบๆ ความรู้สึกถูกจ้องมองทิ่มแทงเข้ามาจากทุกทิศทาง แม่ทัพกุ้งตะโกนถามออกมาเสียงสั่น ท่านเป็นใครกันแน่ทำไมต้องมาหลอกหลอนข้า แต่พระธุดงค์ไม่ตอบเพียงยิ้มบางๆ ริมฝีปากท่านสั่นระริกเหมือนกำลังจะเปิดเผยความลับที่อันตรายเกินกว่าจะฟัง แม่ทัพกุ้งก้าวถอยอีกครั้ง แต่เบื้องหลังกลับกลายเป็นหน้าผาสูงชัน เสียงลมหวีดหวิวพัดกระหน่ำจากด้านล่าง ราวกับมีเสียงผู้คนนับร้อยครวญครางลอยขึ้นมาแทนสายลม แม่ทัพกุ้งยืนนิ่งหัวใจเต้นแรงจนเจ็บอก พระธุดงค์เอื้อมมือออกมาช้าๆ ฝ่ามือนั้นซีดจนเห็นเส้นเลือดชัด และเมื่อเกือบจะแตะถึงแขนเข้าบรรยากาศรอบกายก็สั่นสะเทือนรุนแรง พื้นดินใต้ฝ่าเท้าแม่ทัพกุ้งไหวสะเทือน เสียงแตกเปรี้ยดังขึ้นรอบด้าน ใบไม้ปลิวว่อนเหมือนถูกแรงลมมหาศาลดูดขึ้นสู่ฟ้า อากาศหนาวจัดจนกระดูกสั่นสะท้าน แม่ทัพกุ้งพยายามยกดาบคู่กายขึ้น แต่แขนกลับหนักราวกับถูกพันธนาการ ปลายนิ้วชามือสั่นสะท้าน ดาบร่วงหล่นกระแทกพื้นดังสนั่นกลางความเงียบ พระธุดงค์ยืนสงบนิ่งกลางความโกลาหลใบหน้าเต็มไปด้วยรอยยิ้มแปลกประหลาด สายตาท่านคมดุจจะคมมีดที่กรีดลงกลางหัวใจ เจ้าจะหนีกรรมที่สร้างมาไม่ได้ ทันใดนั้นเสียงม้าเกือบ10 ตัวดังสนั่น ฝีเท้าโหม่งพื้นดังก้องจากความมืด เงาทหารสวมเกราะโบราณปรากฏขึ้นทีละคน ทุกคนมีใบหน้าคล้ายเขาเองอย่างน่าพรั่นพรึง แม่ทัพกุ้งตะลึงงันดวงตาเบิกกว้าง เหงื่อไหลพรากเหมือนฝนโปรย เขาเห็นเงาทหารเหล่านั้นชี้หอกมาที่เขา เสียงตะโกนทรยศดังสะท้อนทั่วหุบเขา หัวใจเขาเต้นรัวจนหูอื้อ ภาพในอดีตพุ่งแทรกเข้ามาอีกครั้ง เขาเห็นตัวเองยืนเหนือกองศพพวกพ้อง ในมือถือคบเพลิงและปราสาทเบื้องหลังลุกโชนด้วยไฟ เสียงกรีดร้องโหยหวนดังสะท้อน ควันดำคลุ้งไปทั่วท้องฟ้า กลิ่นเนื้อไม่แผ่ซ่านจนแทบสำลัก แม่ทัพกุ้งทรุดเข่าลงร้องตะโกนออกมาสุดเสียง ไม่ ข้าไม่ได้ทำ เสียงสะท้อนกลับยิ่งดังก้อง ราวกับภูเขาและต้นไม้ล้วนตะโกนซ้ำ ไม่ได้ทำ แต่เคยทำ พระธุดงค์ก้าวเข้ามาใกล้อีก เงาทหารที่รายล้อมก็เคลื่อนเข้ามาพร้อมกัน แม่ทัพกุ้งตัวสั่นจนหายใจไม่ทั่วท้อง ความกลัวแล่นไปทั่วร่างจนแทบขาดสติ ท่านยกมือขึ้นชี้ไปที่หัวใจของแม่ทัพกุ้ง ทันใดนั้นความมืดสีดำทะมึนพุ่งออกมาจากอกเขา เป็นเงาแปลกประหลาดบิดเบี้ยว ส่งเสียงกรีดร้องโหยหวนเหมือนสัตว์ร้ายที่ถูกจองจำมานาน แม่ทัพกุ้งหน้าซีดเผือด เขารู้สึกเหมือนร่างกายกำลังถูกฉีกออกจากกัน สายตาพร่ามัวจนแทบมองไม่เห็น เสียงหัวเราะของพระธุดงค์ดังก้องในหู นี่คือเงาของเจ้าเอง เจ้าคือผู้สังหารไม่ใช่เหยื่อ คำพูดนั้นแทงลึกเหมือนคมดาบ แม่ทัพกุ้งกรีดร้องสุดเสียงร่างสั่นสะท้านกลางป่ามืด เสียงกรีดร้องของแม่ทัพกุ้งสะท้อนก้องไปทั่วหุบเขา จนฝูงนกกลางคืนแตกตื่นบินว่อนออกจากรัง ป่าเงียบสงัดกลับเต็มไปด้วยเสียงปีกกระพือ บรรยากาศหนาทึบยิ่งกว่าความฝันร้ายที่จับต้องได้ เงาดำที่พุ่งออกจากอกเขายังคงหมุนวนรอบกาย ร่างนั้นบิดเบี้ยวจนแทบไม่เป็นรูปร่างของมนุษย์ บางครั้งเหมือนนักรบถือดาบ บางครั้งเหมือนนักโทษที่ถูกโซ่ตรวนรัดแน่น แม่ทัพกุ้งพยายามลุกขึ้นแต่เข่าอ่อนแรง มือคว้าไปบนพื้นดินชื้นที่เต็มไปด้วยโคลน กลิ่นดินเปียกผสมกับกลิ่นเลือดที่ไม่รู้มาจากไหน ทำให้เขาแทบอาเจียนออกมา พระธุดงค์ยังคงยืนเฝ้ามอง สายตาไม่เปลี่ยนแปลงราวกับรู้ทุกสิ่งที่เกิดขึ้น ริมฝีปากท่านขยับช้าๆ นี่คือพันธะที่เจ้าผูกไว้กับสงคราม ทันใดนั้นแสงจันทร์ที่ลอดผ่านกิ่งไม้ กลับพลันดับวูบเหลือเพียงความมืดสนิท เสียงฝีเท้าหนักๆดังรอบตัว เหมือนกองทัพนับพันกำลังเดินย่ำเข้ามาใกล้ แม่ทัพกุ้งหอบหายใจแรง หัวใจเต้นกระหน่ำจนเจ็บอก เขาพยายามมองผ่านความมืดแต่เห็นเพียงดวงตานับร้อยคู่ ส่องประกายแดงฉานลอยอยู่กลางความว่างเปล่า เสียงโลหะกระทบกันดังคล้ายเสียงกองทัพเคลื่อนพล ดาบหอกโล่ก้องสะท้อนในความเงียบ ทุกเสียงดังชัดเจนเหมือนอยู่ห่างไม่กี่ก้าว แต่กลับไม่มีร่างใดปรากฏเด่นชัด เงาดำที่หมุนวนรอบตัวแม่ทัพกุ้ง ค่อยๆแทรกซึมกลับเข้าสู่ร่างเขา ความเย็นเยียบแผ่ซ่านไปทุกเส้นเลือด ดวงตาเขาแดงก่ำเหมือนเปลวเพลิงโกรธแค้น พระธุดงค์เอ่ยขึ้นอีกครั้งน้ำเสียงเย็นเยียบ เมื่อวิญญาณนักรบตื่นเจ้าจะไม่ใช่เจ้าคนเดิม แม่ทัพกุ้งกัดฟันกำหมัดแน่นจนเล็บจิกเข้าเนื้อ เลือดหยดลงบนดินแต่เขาไม่รู้สึกถึงความเจ็บปวดอีกต่อไป รอบกายป่าเริ่มสั่นสะเทือนเหมือนแผ่นดินไหว ต้นไม้เอนไปมาราวกับกำลังหลบหนีบางสิ่ง เสียงหัวเราะก้องสะท้อนจากเงามืดทุกทิศทาง เสียงนั้นผสมกับเสียงกรีดร้องของผู้คนที่ไม่มีตัวตน แม่ทัพกุ้งเงยหน้าขึ้นดวงตาเต็มไปด้วยความสับสน เขาไม่รู้ว่าเป็นภาพหลอนหรือคือความจริงที่ถูกเปิดเผย ความหนาวเย็นกัดกินหัวใจ แต่ในอกกลับมีไฟบางอย่างลุกโชนรุนแรง พระธุดงค์ก้าวเข้ามาใกล้จนได้ยินเสียงลมหายใจ กลิ่นธูปเก่าๆแผ่วออกมาจากจีวรของท่าน เจ้าจะเลือกเป็นเหยื่อของเงาหรือเป็นเจ้านายของมัน คำพูดนั้นก้องสะท้อนราวกับบังคับให้ตัดสินชะตาณวินาทีนั้นเอง แม่ทัพกุ้งยืนนิ่งตัวสั่นระริก ดวงตาแดงฉานยังสั่นไหวด้วยความหวาดกลัวและโกรธแค้น หัวใจเต้นแรงจนเหมือนจะทะลุออกจากอก ลมหายใจหอบกระชั้นสลับกับเสียงสะอื้นที่ไม่อาจควบคุมได้ เงาดำรอบกายยังคงหมุนวน เสียงกระซิบเบาๆดังขึ้นจากทุกทิศทาง เจ้าเคยฆ่า เจ้าเคยทรยศ เจ้าไม่เคยไถ่บาป เสียงเหล่านั้นกรีดลงในโสตประสาทเหมือนมีดคมแหลม แม่ทัพกุ้งเอามือกุมหูพยายามปิดเสียง แต่ยิ่งกดแน่นเสียงกลับยิ่งดังขึ้น จนร่างกายเขาสั่นสะท้านเหมือนกำลังจะระเบิดออกจากกัน เหงื่อไหลชุ่มไปทั่วร่างกลิ่นคาวโลหิตคลุ้งเข้าจมูกจนแทบขาดอากาศหายใจ พระธุดงค์ยกมือขึ้นชี้ตรงหน้าอกเขา แววตาท่านนิ่งสนิทแต่เต็มไปด้วยพลังลี้ลับ เงานี้ไม่ใช่ศัตรูหากเจ้าไม่ยอมรับมัน เจ้าจะสูญหายไปตลอดกาล เสียงของท่านหนักแน่นจนต้นไม้รอบกายเหมือนสะท้อนตาม ทันใดนั้นภาพเงาสนามรบก็แทรกเข้ามาอีกครั้ง เสียงกลองศึกดังรัวสนั่น เสียงดาบปะทะโล่ดังก้องกังวาน ร่างทหารนับพันวิ่งกรูเข้าหากันกลางความโกลาหลแม่ทัพกุ้งเห็นตัวเองยืนอยู่กลางสมรภูมิ ในมือถือดาบยาวเปื้อนเลือดสะท้อนแสงไฟที่ลุกท่วม ดวงตาเต็มไปด้วยความโกรธแค้นและความบ้าคลั่ง เขาฟันศัตรูร่วงลงทีละคนเสียงร้องโหยหวนสะท้อนทุกทิศทาง แต่ทันทีที่เขามองใกล้ๆศัตรูเหล่านั้นกลับกลายเป็นผู้คนในหมู่บ้าน ใบหน้าเต็มไปด้วยความหวาดกลัว เสียงร้องไห้ของเด็กและหญิงสาวดังแทรกขึ้นมาแทนเสียงศึก แม่ทัพกุ้งตัวแข็งทื่อหัวใจแทบหยุดเต้น มือสั่นจนดาบในความทรงจำหลุดร่วง เขามองเห็นเปลวไฟลุกเผาเรือนหลังเล็กๆ และเสียงคร่ำครวญของผู้คนที่คุ้นเคยเกินกว่าจะเป็นเพียงศัตรู นี่คือบาปที่เจ้าแบกมา พระธุดงค์เอ่ยช้าๆ เงาที่เจ้าเห็นคือร่องรอยเลือดที่เจ้าหลั่ง แม่ทัพกุ้งทรุดลงคุกเข่ากำมือแน่นกับพื้นดิน ดวงตาเต็มไปด้วยน้ำตาและความสับสน แต่เงาดำกลับไม่หยุดมันคลี่ตัวสูงใหญ่ รูปร่างบิดเบี้ยวแต่เต็มไปด้วยกล้ามเนื้อแข็งแรง เสียงหอบกระชั้นดังก้องเหมือนสัตว์ร้ายกำลังหิวกระหาย มันยกแขนขึ้นชี้กลับมาที่แม่ทัพกุ้ง ทันใดนั้นแรงกดดันมหาศาลโถมเข้ามา เหมือนภูเขาทั้งลูกถล่มทับลงบนบ่า แม่ทัพกุ้งหายใจติดขัดหน้าแดงก่ำ เขารู้ว่าหากไม่ทำอะไรในเวลานี้วิญญาณเขาจะถูกกลืนหายไป พระธุดงค์ยังคงเฝ้ามอง เสียงของท่านดังแผ่วแต่ก้องสะท้อนชัด เจ้ามีเพียงสองทาง สยบมันหรือสูญสลายไปพร้อมมัน แม่ทัพกุ้งเงยหน้าขึ้นดวงตาสั่นไหว แสงจันทร์ที่ดับไปเมื่อครู่กลับค่อยๆส่องลอดกิ่งไม้ แต่แสงนั้นกลับเป็นสีแดงฉาน ราวกับฟ้าทั้งผืนกำลังถูกชโลมด้วยเลือด แม่ทัพกุ้งมองท้องฟ้าที่ถูกย้อมด้วยแสงแดงฉาน หัวใจเขาเต้นแรงแต่ไม่ใช่ด้วยความหวาดกลัวอีกต่อไป เขากำมือแน่นสูดลมหายใจลึก และก้าวไปข้างหน้าสู่เงาดำที่ยังคำรามก้อง เงาดำแผ่รังสีอาฆาตออกมา แรงกดดันบีบคั้นจนพื้นป่าสั่นสะเทือน แต่แทนที่จะถอยหนีแม่ทัพกุ้งกลับยกมือขึ้น วางฝ่ามือลงบนหน้าอกตนเอง ข้ายอมรับเขากล่าวเสียงสั่นแต่หนักแน่น บาปที่ข้าเคยทำความโกรธความเลือดความแค้น ทั้งหมดคือข้าเอง ทันใดนั้นเงาดำที่บิดเบี้ยวสั่นไหวรุนแรง เสียงกรีดร้องดังลั่นก่อนจะค่อยๆจางหาย แล้วแทรกซึมกลับเข้าไปในร่างแม่ทัพกุ้ง ครั้งนี้ไม่ใช่ด้วยความเจ็บปวดแต่ด้วยความสงบ สายลมอ่อนๆพัดผ่านป่า กลิ่นดินชื้นและเสียงแมลงกลางคืนกลับคืนมา ความมืดที่กดดันพลันคลายตัว เหลือเพียงแสงจันทร์อ่อนส่องเหนือยอดไม้ พระธุดงค์ยิ้มบางๆสายตาท่านอบอุ่นขึ้น เจ้าสยบเงาได้แล้ว แต่จงจำไว้เงามิได้หายไปไหนมันคือส่วนหนึ่งของเจ้า แม่ทัพกุ้งก้มกราบพื้นน้ำตาไหลอาบแก้ม ครั้งแรกที่เขารู้สึกถึงความเบาในหัวใจ เสียงกลองศึกและเสียงคร่ำครวญหายไป เหลือเพียงเสียงลมหายใจของเขาที่สงบลง พระธุดงค์หมุนตัวเดินหายเข้าไปในหมอกเช้า ร่างท่านจางหายไปเหมือนไม่เคยมีอยู่จริง ทิ้งแม่ทัพกุ้งยืนอยู่ลำพัง พร้อมบาดแผลในใจที่เริ่มสมานและเส้นทางใหม่ที่ต้องเดินต่อไป เสียงป่าคืนสู่ความเงียบสงบ แสงจันทร์สาดส่องอับร่างนักรบผู้เคยหลงทาง และค่ำคืนนั้นกลายเป็นจุดเริ่มต้นของการไถ่บาป ในชีวิตใหม่ของแม่ทัพกุ้งอย่างแท้จริง